BeeKeeper เรื่องนี้ขอบอกเลยว่ามัน โคตรมัน โคตรเดือด โคตรจะสะใจ โคตรบันเทิง
You're telling me one man did this?
ขอบอกเลยว่าเป็นหนังที่คุ้มค่าตัวอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเพื่อนๆ คงไม่ต้องสงสัยหรอกเนาะ ถ้าขึ้นชื่อนักแสดงเจสันสเตแทมเนี่ย หนังของแกมักจะเป็นแนวแอคชั่น ต่อสู้ บู๊ล้างผลาญอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็แบบนั้นเลยฮะ มันสะใจพล็อตเรื่องนี่โอ้โห โคตรสะใจโคตรขยี้นะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายคนรู้สึกเหมือนผมไหมนะ ว่าพักเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนเจอเฮียเจสันบ่อยจังเลย ตั้งแต่โคตรทีม Expendable ภาค สี่ ใช่ไหม แล้วก็ The Meg ภาค สอง นะครับ มาเรื่องนี้อีกตอนรับเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ ก็เจอเฮียเจสันสเตแทมอีกแล้ว กับเรื่อง BeeKeeper หรือชื่อไทยนรกเรียกพี่ เอางี้ครับเพื่อนๆ ความมันความคุ้มความสะใจเนี่ย The Meg กับโคตรทีมที่เฮียเจสันแสดงสองเรื่องนั้นเนี่ย ความสนุกยังไม่เทียบเท่ากับเรื่อง BeeKeeper เรื่องนี้เรื่องเดียวครับ ผมบอกเลย คือมันสะใจมันบันเทิงโคตร ตลอดหนังชั่วโมงกว่าๆนี่คือผมแทบไม่รู้สึกเบื่อเลยแม้แต่วินาทีเดียว ผมไม่ได้เสพหนังแอคชั่นแอคชั่นของเฮียเจสันแบบเนี้ยมานานแล้วนะ เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็รู้สึกผิดหวังกับโคตรทีมภาคสี่มากเลย ผมไปในทางที่ไม่ชอบเลยโคตรทีมน่าเบื่อมาก แต่พอมาเรื่องนี้โอ้โห นี่แหละที่เขาเรียกว่าการเดินเรื่องที่น่าสนใจ การนำเสนอที่มันว้าวอ่ะ ตื่นเต้น สะใจ โคตรมัน คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วค่าตัวนะ นี่เรื่องนี้ผมบอกนะ ผมแนะนำให้ไปดูในโรงเลยนะ เออ นี่นี่เพิ่งดูเพิ่งจบเนี่ยยังขนลุกไม่หายเลยเนี่ย สนุกจริงๆครับเพื่อนๆ รับประกันความสนุกความบันเทิงจริงๆเรื่องนี้ โดยเรื่องราวดูจากตัวอย่างนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับชายเกษียณ เป็นหน่วยงานขององค์กรลับองค์กรหนึ่งที่เกษียณงานแล้ว ก็มาทำอาชีพเลี้ยงผึ้งทำน้ำผึ้งขาย อืม อยู่เงียบๆ เช่าบ้านไร่ของคุณป้าคนหนึ่งทำน้ำผึ้งขาย แล้วทีนี้วันดีคืนดีครับ ก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อืม เป็นองค์กรใหญ่เลย มาหลอกเอาเงินคุณป้าคนนี้เป็นเงินบำนาญเป็นเงินเกษียณของแกประมาณสองล้านบาท ดูดเอาหมดบัญชีเลยเพื่อนๆ คุณป้าแกก็เครียดอ่ะ เออ โดนหลอก คนแก่โดนหลอกครับ จบด้วยการฆ่าตัวตาย ซึ่งคุณป้าคนนี้เนี่ย แกเป็นคนที่พระเอกหรือตัวอดัมเครรักและนับถือมาก มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวความแค้นส่วนตัวของอดีตองค์กรลับหรือผู้ชายที่ชื่ออดัมเครคนนี้ฮะ ที่ต้องตามเช็ดตามล้างตามคิดบัญชีแค้นกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ก็ไล่ยาวเลยครับ ไล่ตามว่าไอ้ใครมันเป็นหัวโจกเป็นหัวหน้าใหญ่ของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้นะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ก็ประมาณนี้แหละ แต่ให้ตายเถอะแม่เจ้า ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้แม่งโคตรสะใจเลยว่ะ เป็นหนังที่มันแล้วก็ล้อไปกับเหตุการณ์จริงนะ อันนี้ผมไม่ได้เอ่ยอ้างถึงใครนะครับ เพราะว่ามันก็ มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะและก็มีผู้เดือดร้อนเนี่ยเยอะมากที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกนะครับและหนังเรื่องนี้ก็เล่นกับเรื่องนี้ด้วยนะมันก็เลยเป็นอะไรที่เฮ้ยผมว่ามันน่าสนใจดีแล้วพอไปดูเนี่ยเราเข้าใจความรู้สึกของคนที่โดนหลอกเลยอ่ะคือหนังได้ถ่ายทอดออกมาให้เราเห็นเลยนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยวิธีการของเขาเนี่ยเขาทำกันยังไงเป็นกระบวนการอย่างนั้นอย่างนี้วิธีการพูดการคุยการหลอกเหยื่อให้ตายใจอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยตัวหนังสื่อตัวหนังถ่ายทอดออกมาให้คนดูได้เห็นหมดเลยรวมถึงความรู้สึกของคุณป้าคุณยายคุณตาที่โดนโกงอะฮะอย่างตัวหนังก็นำเสนอว่าเฮ้ยคนแก่ที่โดนโกงหรือคุณป้าคนเนี้ยแกทำใจไม่ได้จนถึงขั้นฆ่าตัวตายครับมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยนะเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับในใจก็อยากจะถามว่าพวกคุณเนาะจิตใจพวกคุณทำด้วยอะไรทำไมถึงมาหาหลอกประชาชนตาดำๆอย่างเราๆนะก็ขออย่าให้พบอย่าให้เจอนะฮะซึ่งหนังเรื่องนี้ก็จะเล่นกับนี่แหละพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งที่ชอบโทรมาหลอกให้คนนั้นคนนี้โอนเงินไปให้อ่ะแต่เผอิญว่ามาเจอนักฆ่าก่อนนักฆ่าหรือเฮียเจสันเนี่ยเขาก็เลยไล่สาวไปจนถึงตัวการใหญ่ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราจะพูดกันในช่วงสปอยก็แล้วกัน หนังดีครับเพื่อนๆเรื่องนี้ผมกล้าการันตีเลยว่าหนังดีสนุกบันเทิงสะใจมันโหดเดือดนี่ผมดูๆเนี่ยผมยังนึกถึงหนังจอห์นวิกเลยอ่ะเออถึงแม้มันอาจจะอยู่ในคนละจักรวาลนะนะแต่มันก็ให้อารมณ์แบบนั้นได้นะแล้วมันก็จะมีเหมือนเหมือนมีอยู่ฉากหนึ่งที่เฮ้ยทำไมมันคล้ายจอห์นวิกจังเลยวะ <laughs> หรือว่าหรือว่าน้องเศกคิดไปเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูขึ้นภาพให้ดูนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันคล้ายจอห์นวิกมากมันจะมีฉากฉากหนึ่งเนี่ยฉากนี้เลยนะฮะเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมถ้าคิดเหมือนกันคอมเมนต์บอกกันนะเฮ้ยฉากนี้มันคล้ายมากแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าทางตัวหนังเขาก๊อปของจอห์นวิกมานะแต่ว่าผมมองว่ามันแค่คล้ายกันเฉยๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเออมันมันก็ควรจะมีนะในชีวิตจริงคนอย่างคุณอดัมเครหรืออีควอไลเซอร์หรืออะไรก็ตามที่เป็นอัศวินสารเตี้ยอย่างแบทแมนอะไรเงี้ยเฮ้ยในชีวิตจริงอ่ะควรจะมีนะแต่ว่ามันมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันตรงนี้มันคือหนังไงแต่ที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันคือชีวิตจริงไงมันทำแบบนั้นไม่ได้อ่ะมันทำแบบพระเอกไม่ได้แต่ตรงนี้ผมก็เข้าใจนะครับว่าเออหนังตรงนี้มันก็คือหนังสร้างมาเพื่อความบันเทิงยังไงพระเอกเขาก็ต้องเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าพระเอกมันเก่งอยู่แล้วเนี่ยมันก็แบบเก่งเกินอ่ะเออเก่งเกินตำรวจเอ่ย เอฟ บี ไอ เอ่ยสู้พระเอกคนเดียวไม่ได้ครับผมนึกบอกไงว่าเฮ้ย ถ้าคนอย่างคุณอดัมเครอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้ก็ก็คงจะดีนะถ้ามีนะแต่มันคงเป็นไปไม่ได้ <laughs> เนาะซึ่งในใจเนี่ยอยากให้มีนะแต่มันคงเป็นไปไม่ได้นะฮะที่จะมาแบบโอ้โหบูล้างผลาญบุกเดี่ยวต่อสู้กับตำรวจกับ เอฟ บี ไอ เป็นสิบเป็นยี่สิบคนอะไรเงี้ยในชีวิตจริงทำไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าในหนังเนี่ยโอ้โห จัดไปครับพี่ๆ พระเอกคนเดียวกระทืบ เอฟ บี ไอ เป็นสิบอ่ะคิดดูคือมึงก็เก่งเกินนะฮะคือเข้าใจ เอฟ บี ไอ หรือตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่ไงแต่ประเด็นก็คือคนดูหมั่นไส้ไงเฮ้ยมึงปกป้องคนชั่วทำไมบ้าอะไรเงี้ยเพราะว่าคนชั่วหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกเนี้ยไอ้อำนาจมืดตรงเนี้ยมันอยู่เบื้องหลังไงและถึงแม้องค์กรลับนามว่าคนเลี้ยงผึ้งเนี่ยพระเอกเนี่ยจะเกษียณไปแล้วก็ตามนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแค้นส่วนตัวนะเนื้อเรื่องก็เล่าประมาณนี้เพราะว่าไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์มันดันมาหลอกคุณป้าที่เขาเคารพไงทำให้คุณป้าแกฆ่าตัวตายก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ตัวนางบอกว่าไอ้คนคุมหรือหัวการใหญ่คนเนี้ยมันเป็นอำนาจมืดที่ไม่สามารถแตะต้องได้ใช่ไหมใครก็แตะต้องไอ้คนนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นใครเฮ้ยตรงนี้ สปอยนะครับเพื่อนๆ สปอยแล้วนะเพราะว่าไอ้หัวโจกคนเนี้ยมันคือลูกของประธานาธิบดีท่านหนึ่งและไอ้ลูกชายคนเนี้ยก็เป็นหัวโจกครับหัวโจกเป็นบอสอ่ะเป็นบอสใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเครือข่ายทั้งหลายเนี่ยไอ้หัวโจกไอ้ลูกชายของประธานาธิบดีเนี่ยเป็นหัวโจกอายุแม่งแค่ยี่สิบแปดปีเองและเหมือนกับว่ามันไปได้ผู้ช่วยเป็นผบ.หรือหรือคนใหญ่คนโตในหน่วยข่าวกรองฮะมันขอให้คนเนี้ยที่รับบทเป็นอัลเฟรดของแบทแมนนะไปขอให้ช่วยไปใช้โปรแกรมค้นหาอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นโปรแกรมคัดกรองข้อมูลของคนอ่ะคนเฒ่าคนแก่เงินบำนาญเงินเกษียณของคนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ยแล้วมันก็ไปหลอกเอาเหยื่อกลุ่มแนวๆเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่ซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าคุณแม่หรือประธานาธิบดีเนี่ยไม่รู้ว่าลูกทำเรื่องเลวทรามทำเรื่องผิดกฎหมายตรงนี้จริงๆก็สงสารท่านประธานาธิบดีหรือคุณแม่อยู่นะเพราะว่าแกก็ไม่เคยรู้มาก่อนไงว่าลูกชายเนี่ยทำคอลเซ็นเตอร์เพื่อเอาเงินจากคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมาหาเสียงให้แกจนแกได้เป็นประธานาธิบดีตรงเนี้ยคุณแม่ไม่รู้นะครับแต่จุดเริ่มต้นหรือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เริ่มมาจากไอ้ลูกชายของมันนี่แหละที่ไปใช้อำนาจของคุณอัลเฟรดหรือวอร์เรนเนี่ยชื่อวอร์เรนใช่ไหมเป็นคนใหญ่คนโตในหน่วยข่าวกรองใช้อำนาจแล้วก็ขอใช้โปรแกรมตรงเนี้ยทำเรื่องที่บัดซบเลวทรามหรือแบบสร้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรงนี้ขึ้นมาอืมไปหลอกคนไปหลอกเอาเงินของคนทั้งนั้นที่มันก็รวยอยู่นะเออบริษัทก็ใหญ่โตแม่ก็เป็นถึงประธานาธิบดีทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะอันนี้เราเราก็พูดถึงหนังเนาะแต่ว่าคนดูมันอินไงตอนนี้ยังยังอินไม่หายเลยเออไอ้หางรวยไม่พอหรือยังไงวะสงสารคนที่เนาะเขาหาเช้ากินค่ำมันแล้วสงสารคนที่ถูกหลอกด้วยอ่ะใจเขาใจเราเนาะและที่มันสะใจในหนังเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมคือพระเอกนี่แหละครับบุกเดียวครับมึงเป็นใครมาจากไหนกูสืบจนรู้หมดเพราะว่าพระเอกเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะเป็นองค์กรลับตรงตรงนี้พระเอกเกษียณแล้วนะเกษียณแล้วแต่ว่าเป็นอดีตองค์กรลับที่อยู่เหนือขึ้นไปอีกเหนือรัฐบาลขึ้นไปอีกนะครับเหนือ เอฟ บี ไอ เหนือตำรวจเหนืออะไรก็ตามตำรวจไซเบอร์อะไรก็ตามพวกนี้ไม่ได้ขึ้นขององค์กรเลี้ยงผึ้งตรงนี้เหนือขึ้นไปกว่านั้นพระเอกเนี่ยแม่งโคตรเก่งโคตรฉลาดต่อสู้ก็เก่งวางแผนก็เก่งคือแบบมึงเก่งจริงๆนะพระเอก ถ้ามึงไม่เก่งมึงคงไม่ได้เป็นพระเอกนะแต่ โอ้โหต้องบอกว่าสะใจมากคือมันทำให้ผมมองข้ามจุดๆนี้ไปเลยว่ามึงเก่งเกินน่ะ เนื้อเรื่องมันดีเว้ยมันนำเสนอดีมันเล่าเรื่องดีและแอคชั่นก็ดีทุกอย่างมันดีมันลงตัวมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออผมมองข้ามจุดที่มันเบ้อเวอร์จุดที่มันเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรออะไรเงี้ยอย่างเช่นฉากเนี้ยฉากที่พระเอกกำลังจะบุกไปจัดการกับลูกชายของประธานาธิบดีอ่ะในตอนสุดท้ายอ่ะฉากไคลแม็กซ์ช่วงองค์สามอ่ะขึ้นมาบนท่อใช่ไหมแล้วก็ใช้สเก็ตบอร์ดไถตัวเองเพื่อจะเกาะรถตู้แล้วมันก็เห็นคนตรวจระเบิดคนนึงอ่ะแล้วมันก็จัดการแบบแป๊บเดียวอ่ะรวดเร็วมากไม่มีร้องสักแอะทั้งที่ในความเป็นจริงอ่ะไอหน่วยสวาท เอฟ บี ไอ มันก็อยู่เต็มรถใช่ไหมอยู่เต็มรถเลยแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงไอ้คนที่ถูกจัดการร้องสักแอะเดียวแล้วแม่งก็จัดการแบบยัดขึ้นไปบนท้องรถแบบง่ายๆอ่ะแล้วก็ปลอมตัวเนียนๆเอาอีโม่งของ เอฟ บี ไอ ที่ถูกจัดการมาใส่จบแทรกซึมเข้าไปได้ไล่จัดการได้เลยตรงเนี้ยถ้าชีวิตจริงอ่ะมันมันคงไม่ได้หรอกทำไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้มึงจะเก่งแค่ไหนมึงก็ทำไม่ได้นะแต่ด้วยความที่มันเป็นหนังไงเออหนังต้องการให้เราแบบย่อยง่ายแล้วก็บันเทิงไปกับมันด้วยอะไรแบบเนี้ยเออยังไงพระเอกต้องชนะอยู่แล้วไงตรงนี้ผมก็เข้าใจได้และมองข้ามไปได้นะและฉากต่อสู้เนี่ยโอ้โหตัวตัวนะตอนองค์สามตอนสุดท้ายที่พระเอกคุณอดัมคุณอดัมเครเนี่ยต่อสู้กับพี่เบิ้มหรือพี่ขาเดียวอ่ะเพราะเขาบอกว่าเขาเคยต่อสู้กับพวก BEekeeper มาก่อนไงเคยฆ่ามาได้คนนึงแต่ว่ามันเก่งมากๆไอ้คนพวกเนี้ยมันถูกฝึกมาแบบขั้นเทพแต่ว่ากว่าจะฆ่าพวกนี้ได้ก็เสียขาไปข้างหนึ่งเหมือนกันและพอมาเจอกับพระเอกก็ไม่รอดนะครับเจสันก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะเออมันใช้ได้เหมือนกันฉากนี้โหเดี่ยวกันทั้งสนับมือทั้งมีดเนาะโคตรมันและอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือลูกสาวของคุณป้าคุณป้าที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกและฆ่าตัวตายอ่ะที่เป็นตำรวจนะลูกสาวคนนี้นะตอนแรกผมก็แอบหมั่นไส้มันอยู่เว้ยอีนางเนี่ยเฮ้ยแม่มึงตายนะเว้ยมึงยังมันจะมารับบทเป็นตำรวจดีตำรวจเลวทำบ้าอะไรคืออารมณ์แบบไม่รู้สึกเหมือนกับแม่ตายไม่มีความรู้สึกรู้สาคือกูทำหน้าที่อย่างเดียวไม่ลืมหูลืมตาอะไรเงี้ยตอนแรกๆก็แอบหมั่นไส้มันไว้อีนางคนนี้แต่พอในตอนสุดท้ายครับจับได้แล้วนะจับอดัมเครได้แล้วแต่ว่าก็ปล่อยไปเพราะว่าอดัมเครเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่กฎหมายเนี่ยไม่สามารถคุ้มครองกฎหมายได้อะผมก็เลยให้อภัยนะเออให้อภัยนางอยู่นางเป็นตำรวจไงแต่ที่มันดูแล้วมันเฮ้ยเหมือนเอาตำรวจกับ เอฟ บี ไอ มามาจัดการหรือมาฆ่าอะไรเงี้ยเออมันก็ดูแบบแค่นี้เหรอตำรวจกับ เอฟ บี ไอ จัดการอะไรไม่ได้เลยเหรอมันต้องถึงขั้นแบบต้องมีศาลเตี้ยต้องมีพระเอกอย่างคุณอดัมเครลงมาจัดการเลยใช่ไหมตรงเนี้ยคือสิ่งที่ผมเฮ้ยอีหยังวะมากคือช่วยเหลือประชาชนไม่ได้เลยเหรอวะตลอดสองปีที่ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันดูดเงินไปไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้านเนี่ยเอาคืนมาไม่ได้เลยตำรวจกับ เอฟ บี ไอ เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยครับแต่พอนี่มาเจอตอใช่ปะมาเจอตอมาเจออดัมเครของเราพี่เจสันสเตแธมของเรา สืบแป๊บเดียวนะให้องค์กรเลี้ยงผึ้งเนี่ยหรือ BEEKEEPER เนี่ยเจาะระบบแป๊บเดียวรู้เลยว่าบริษัท call center มึงอยู่ไหนนะโอ้ชื่อบริษัทก็ตั้งแบบหรูๆเนาะเป็น call center data group อะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีแฮกเกอร์แล้วก็ไอ้พวกแก๊ง call center เนี่ยทำงานอยู่ในตรงนี้เพื่อจะหลอกเอาเงินบำนาญหลอกเอาเงินเกษียณของคนเฒ่าคนแก่นะสืบแป๊บเดียวครับพระเอกของเราโคตรเก่งนะพระเอกสืบแป๊บเดียวรู้แล้วก็ตามไปจัดการตามไปเผาตามไปจัดการกับพวกแก๊ง call center ไอ้พวกลูกกระจอกมันทั้งหลายอ่ะแล้วก็ไล่ไปจนถึงตัวการใหญ่หรือไอ้ลูกชายของประธานาธิบดีจัดการลูกชายประธานาธิบดีตุ้มก็จบเลยเนื้อเรื่องไม่ได้ซับซ้อนแต่โคตรบันเทิงและส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับหนัง BEEKEeper นรกเรียกพี่เรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่เก้าเต็มสิบคะแนนครับ The Meg ภาคสองกับโคตรทีมภาคสี่มารวมๆกันความสนุกยังไม่เท่าหนังเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยจริงๆความบันเทิงในหนังเรื่องนี้เรื่องเดียวนะโอ้โหกินขาดได้สองเรื่องนั้นเลยเพื่อนๆผมแนะนำให้ไปดูในเรื่องนี้รับรองไม่เสียดายตังค่าตั๋วแน่นอนและส่วนที่หักหนึ่งคะแนนไม่ใช่อะไรฮะก็คือพระเอกบางทีมันก็เวอร์ไง <laughs> มันเวอร์เกินมันมันเทพเกินอ่ะมันเหมือนมันเป็นเป็นเทพอะฮะพระเอกอะพี่เจสันสเตแทมเรานะฮะแต่อย่างอื่นเนี่ยผมไม่ติดผมติดแค่ว่าผมแค่หมั่นไส้เฉย <laughs> เนาะคือมันเก่งเกินเก่งเกินมนุษย์มนาแต่นอกนั้นคือดีงามครับเพื่อนๆก็หนังอะเนาะเอาอะไรกับมันมากถูกไหมฮะคนเราไปดูหนังเนี่ยก็เพื่อเสพความบันเทิงเสพอรรถรสเสพดราม่าเสพแอคชั่นใช่ไหมรวมๆแล้วก็เพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงเท่านั้นและหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันบันเทิงมันสะใจมันลุ้นมันน่าติดตามผมว่ามันก็โอเคนะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเนาะหนึ่งคะแนนโอ้ยผมให้ตั้งเก้าคะแนนนะนี่ถือว่าเยอะเนาะแล้วมันล้อกับสถานการณ์หรือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับหลายประเทศด้วยไงและประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับคนเดือดร้อนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะตรงนี้ก็บอกตัวเองนะครับบอกผมเองนี่แหละแล้วก็เพื่อนๆนะครับระวังตัวกันด้วยนะครับตรงนี้ก็ไม่อยากให้ใครโดนนะครับผมเองก็ไม่อยากโดนเหมือนกันนะโดนหลอกเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกวันนี้มันมันหายากเนาะกว่าเราจะหาได้แล้วอยู่ดีเรามาโดนหลอกเอาเงินเก็บไปอะไรเงี้ยโหมันมันแย่เลยนะครับเพื่อนๆเนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับและพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ